คนเดิมที่รักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อ งานคู่ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อยนิดนึงนะฮะ เพลงเมื่อครู่นะครับเป็นเพลงชื่อว่า รักเหมือนวันแรกนะครับเป็นเพลงที่ผมแต่งพิเศษให้กับเดนทิสเต้นะครับหลังจากที่เข้ามาคุยกับดร.แล้วก็ได้ทราบว่าคอนเซ็ปต์ทั้งหมดของแบรนด์คืออะไรนะครับ เพลงนี้บอกว่าการทำให้ healthy relationship เนี่ยคือการที่เรารักกันกอดกันรู้สึกเหมือนกันเหมือนวันแรกที่เราเคยจีบกันนะครับ อยากให้ทุกคนร้องไปด้วยกันเหลือเกินแต่ด้วยความที่เป็นเพลงใหม่นะครับอย่างน้อยในห้องนี้ผมเชื่อว่ามีผมร้องได้ไบร์ทร้องได้แล้วท่านดร.ร้องได้อีกหนึ่งคนผมก็ดีใจแล้วนะฮะแต่ทีมงานอยู่ด้วยทีมงานอยู่ด้วยนะครับร้องให้ฟังดูซิว่าร้องด้วยกันได้ไหม จะส่งยิ้มให้เหมือนวันนั้นที่บอกรักกันอยากให้รู้ว่า
ใจของฉันเต้นแรงเหมือนเก่า ไหม เห็นไหม
เต้นแรง
ขออีกทีค่ะ ขออีกที
พอเป็น brand ambassador แล้วร้องเพลงเพราะเลยนะครับปกติในรายการจะเป็นเพลงนิดนึงแต่พอขึ้นเวทีเดนทิสเต้แล้วเพราะเลย
เพื่อ เดนทิสเต้วันนี้เราต้องร้องให้ให้ถูกคีย์ค่ะ
จะส่งยิ้มให้เหมือนวันนั้นที่บอกรักกันอยากให้รู้ว่าใจของฉัน
แรงเหมือนเก่า
ไม่เคยลืมวันแรกของเราจำได้ทุกเรื่องราวทุกอย่างยังคงชัดเจนในหัวใจจะกอดเธอ จะ
จากกอดเธอไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
จับมือเธอมองตาคู่นั้นกระซิบ
ไกลไกล
ต่อให้นานอีกสักเท่าไร ให้เธอนั้นมั่นใจ จะบอกคำเดิมให้ฟังว่ารักเธอ อย่างนี้ เพลงนี้เพลงใหม่ เพลงนี้น่าจะร้องได้ครับแต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป
อ่านปากของฉันนะ
ว่า
ว่า
ขอบคุณที่มีส่วนร่วมมากนะครับ อยากได้ยินอีกครั้งดังๆว่า และจะเป็นอย่างนี้กับ
กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร
ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะรักใคร ไม่ต้องห่วงว่าฉัน
เปลี่ยนหัวใจ
เยี่ยมมาก
ฉันจะเป็นอย่างนี
ฉันจะเป็นอย่างนี้
้ จาก
โอ้โหเหมือนคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆ ตลอดไป
ค่ะ
จะย้ำด้วยคำคำนี้ขออีกทีดังๆครับว่า รักเธอ Dentiste ไม่ยอมรักใคร ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตคุณไบรท์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คือมินิคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นศิลปินนะครับนะฮะอีกอีกหน่อยจะออกซิงเกิลคู่แล้วเนี่ยฮะ
โอ้โห นี่นะคะ สงสัยเป็นแผนเป็นแผนว่าอีกหน่อยเดี๋ยวพอออกซิงเกิลคู่กันนี้ก็มาเดนทิสเต้ต่อเลย
ใช่ครับ
อ่ะเมื่อกี้นี้นะคะ เพลงสุดท้ายเนี่ยคุ้นหูกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่เพลงแรกนี่ค่ะ เพลงนี้เนี่ยพี่โตแต่งให้เดนทิสเต้เราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพลงแรกชื่อเพลงว่ารักเหมือนครั้งแรกครับ
รักเหมือนครั้งแรก
อ่าคือคือวันที่เราทราบว่าอ่าเราจะได้ร่วมงานกับ Dentiste นะครับดีใจมากแล้วก็ได้นัดเข้ามาคุยกับทีมงานกับท่านดรด้วย
ค่ะ
ผมดีใจมากเพราะว่าพอเราได้คุยกันเนี่ยเราจะได้รู้ถึงคอนเซ็ปต์ได้รู้ถึงว่า communication ของแบรนด์ว่าเราอยากจะพูดถึงเรื่องอะไร และท่านดรพูดมาเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากกว่านั้นก็บอกว่า Dentiste เราพูดถึงคำว่า healthy relationship ก็คือการมีสุขสุขภาพฟันที่ดีแล้ว
ค่ะ
เราต้องมีสุขภาพ
ความสัมพันธ์คือสุขภาพความสัมพันธ์ที่แข็งแรงอะค่ะ
อ่า
Dentiste เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยทั้งไบร์ททั้งโตรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเป็นตัวแทนที่อย่างน้อยบอกเล่าเรื่องราวของเราสองคนรวมไปถึง คือมันไม่ใช่เรื่องของสุขภาพฟันน่ะมันเป็นเรื่องของสุขภาพของความสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้ครับว่า ดรดรบอกว่ามีมีโพลมีมี survey มาเลยบอกว่าถ้าคนเรารักกันไม่เหมือนวันแรกที่เจอกัน
ค่ะ
บอกรักกันทุกวันกอดกันทุกวันหอมกันทุกวัน
จับมือกันทุกวัน
ใช่ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณอยู่ยาวนานและเปอร์เซ็นต์การเลิกกันเปอร์เซ็นต์การหย่าร้างจะน้อยลงครับ
การหย่าร้างอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ผม
โอ้โห ได้งั้นเดี๋ยวเรานั่งพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะ อือหือ แค่เพลงแรกเปิดมานะคะ อะไรก็ไม่รู้เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยินเพลงนี้ อาจจะยังร้องตามไม่ได้นอกจากหนึ่ง สอง สาม สามท่าน
อ่าครับผม
ที่ร้องได้แต่จังหวะเพลงคือเป็นอะไรที่ฟังแล้วเราแบบคือมัน
ครับผม ครับ
catchy คือฟังง่ายจังหวะแบบ
อ่า
ต่อให้ร้องไม่ได้ก็โยกสิโยกตามได้เบา
ใช่ อยากให้เป็นเพลงรักจริงๆครับแล้วก็แล้วก็ในประโยค หลายๆประโยคในเพลงนี้จะบอกให้เราบอกรักกันทุกวัน
ๆอ่า
ให้เรารักกันเหมือนวันแรกและประโยคที่ผมชอบที่สุดคือเป็นครั้งแรกเลยที่เอาประโยคคำนี้มาอยู่ในเพลงครับตั้งใจเลยประโยคที่บอกว่าอยากเป็นคนแรกที่เจอเมื่อตื่นมา อ่าอยู่ในเพลงด้วย
ไม่ต้องถึงอันนี้
นี่เป็น ไอเดียของเป็นไอเดียของท่านดรครับ
ไอเดียของดรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับท่าน ท่านเป็นคนที่โรแมนติกกว่าผมเยอะฮะใช่ครับ
นี่ จะบอกว่าพอสาวๆฟังปุ๊บแอบเคลิ้มเคลิ้มตามนะคะเลยถามต่อเลยแรงบันดาลใจของคุณโตในการแต่งเพลงนี้
ฮะ ครับ
แรงบันดาลใจได้มาจากไหนคะ
แรง
แล้วหันหันมองมีหันมองเลยค่ะ
แรง แรงบันดาลใจไม่ไม่ยากเลยผมว่าอย่างที่อย่างที่ไบร์ทบอกครับเราดีใจที่เรา ได้ได้มีโอกาสทำผลงานทำเพลงที่เรา ช่วยให้คนมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นอันนี้สำคัญการที่เขาได้ฟังเพลงและการที่เขาได้รู้สึกว่าฟังและคิดถึงคนที่เขารักฟังและอยากจะกลับไปกอดคนรักอยากจะบอกคนอยากจะบอกคนรักว่ารักทุกๆวันเนี่ยผมว่าถ้าเรามีส่วนช่วยให้เขารักกันมากขึ้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรามีความสุขครับ
ค่ะ
ค่ะ คืออย่างส่วนตัวไบรท์เนี่ยเวลาไบรท์ไปงานแต่งงานแล้วไบรท์มีโอกาสได้อวยพรคู่บ่าวสาวหลายๆคู่อ่ะไบรท์มักจะบอกเขาว่าให้นึกถึงวันแรกนะ
ค่ะ
ที่เจอกันยิ้มให้กัน ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ในเพลงนี้หมดเลยนะคะว่าวันแรก
ใช่
เราจำรอยยิ้มเขาได้ แน่นอน เราจำความรู้สึกของสัมผัสการจับมือครั้งแรกใช่ไหมคะเราจำได้ดีดังนั้นไม่ว่าระยะเวลามันจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยค่ะ
ใช่
ถ้าเราย้อนไปนึกถึงวันแรกได้เนี่ยความสัมพันธ์มันจะยืนยงยาวนานค่ะ
แล้วตอนนี้ทุกคนก็ฟินทุกครั้งที่เขาหันไปมองตากันใช่ไหมคะทำไมถึงดูมุ้งมิ้งน่ารักได้ขนาดนี้
ครับ
ตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วค่ะยืนกับทีมงานข้างๆคือทำไมเราต้องเขินแทนด้วยเลย นะคะบิดซ้ายบิดขวากันใหญ่เลยนะคะคือเป็นคู่ที่แบบแค่เขาหันไปเหมือนชำเลืองมองตากันเนี้ยเราก็เขินแทนแล้วอะค่ะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะให้ฟินกันต่อด้วยเพราะว่า ทราบมาว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เหมือนกับเป็นเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์คู่กันแล้วก็มาออกงานคู่กันในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่
ก็อย่างที่ที่ไบร์ทได้พูดไปตอนต้นนะคะ
ค่ะ
คือตอนที่เดนทิสเต้ติดต่อมาเนี่ย อันดับแรกเลยคือรู้สึกดีใจ เนื่องจากว่าเป็นแฟนของเดนทิสเต้อยู่แล้ว ยาสีฟัน Dental Floss ไหมขัดฟันไบร์ทใช้
ค่ะ อ่าฮะ
น้ำยาบ้วนปาก รวมไปถึงที่ฉีด อันนี้เรียกว่าครบเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ คือใช้อยู่แล้วเดิม ด้วยความที่หนึ่งเรามีภาพจำเรื่องของสุขภาพฟันเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเดนทิสเต้เนี่ยเขามาด้วยจุดขายที่ตอนแรกบอกว่า เอ่อเวลาที่เรานอนหลับไปตื่นเช้าขึ้นมาอ่ากลิ่นปากดี
คือสดชื่นอ่า
อ่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเอ่อสมุนไพร สิบสี่ ชนิดที่จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากของเราแบคทีเรียเนี่ยมันทำให้เกิดกลิ่นปากใช่ไหมคะดังนั้นอันที่หนึ่งคือไบร์ทเป็นแฟนเดนทิสเต้อยู่แล้ว อันดับที่สองเนี่ยชื่นชอบเป็นโดยส่วนตัวนอกเหนือจากคุณภาพที่จะมาช่วยเรื่องสุขภาพฟัน อย่างที่บอกก็คือแบรนด์แข็งแรงมากเรื่อง healthy relationship เราเห็นมาตลอดมันเป็นภาพจำเรื่องนี้มาตลอดว่า เขาไม่ได้ส่งเสริมแค่เฉพาะสุขภาพฟันน่ะมันหมายถึงสุขภาพความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงด้วย ดังนั้นรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ที่ทางเดนทิสเต้ติดต่อมา แล้วก็ตอบรับโดยไม่ได้ลังเลเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องเพลงเลย คือผมว่าดีใจมากๆครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยไม่เคยทำงานร่วมกันในฐานะ brand ambassador เลย นี่คือครั้งแรกครับ แล้วก็มันมันมีความเขินๆอยู่นิดเพราะว่ามันไม่เคยขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้ด้วยกันแบบบ่อยๆ นี่คือครั้งแรกจริงๆครับ ก็เลยขอบคุณครับ แล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาทำงานร่วมกับ Dentiste ครับ
โอ้โห และพวกเราก็ฟินมากนะคะตอนนี้ และนอกเหนือจากนี้คือพอเราย้ำเรื่องของว่าเป็น healthy relationship แล้วค่ะ ทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่โอ้รักกันมายาวนานนะคะเก้าปีค่ะ แล้วทุกคนก็แบบติดตามเหมือนประหนึ่งแบบว่าเราก็แบบลุ้นลุ้นลุ้นเชียร์กันมาตลอดค่ะ จนจนวันที่แบบทั้งพี่โตพี่ไบรท์แบบพอปล่อยคลิปหรือทุกคนที่ดูอยู่ตอนนั้นที่ดูข่าวอยู่ตอนแล้วเห็นเหตุการณ์นั้นคือมันฟินกันไปทั้งประเทศเลยนะ คือมันฟินเหมือนประหนึ่งแบบเนี่ยแบบพี่สาวพี่ชายเราเขาแบบแบบโอ๊ยมาแล้ววันที่เรารอคอยกันอะไรเงี้ยคือในที่สุด คือเขาเรียกว่าอะไรดีมีเคล็ดลับ หรือมีวิธีที่จะดูแลความสัมพันธ์หรือความรักของทั้งคู่ เพราะว่า เก้า ปีและจนวันนี้ที่มาตัดสินใจที่แบบเราจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันไป มีวิธีดูแลกันและกันยังไงคะ
ตามเพลงเลยครับ ก็คือทำทุกอย่างให้เหมือนวันแรก จะทำเยอะกว่าก็ได้ไม่ว่าครับ แต่ห้ามน้อยลงนะครับ ต้องทำทุกอย่างให้เหมือนวันแรกที่คุณเจอกัน คุณเขายิ้มให้คุณครั้งแรกเป็นยังไง ตอนคุณเจอเขาครั้งแรกใจคุณเต้นแรงขนาดไหน คุณต้องจำความรู้สึกนั้นไว้ แล้วต้องให้เหมือนเดิมทุกวัน สิ่งที่เราทำสิ่งที่ทำให้กันทุกวัน ทุกวันนี้ยังทำเหมือนเดิมผ่านมาเก้าปี สิ่งเล็กๆน้อยๆเช่น ยกตัวอย่างว่าด้วยความที่ไบรท์เขาจะตื่นตีสองครึ่ง ผมอาจจะเป็นคนนอนตีสองครึ่ง ฉะนั้นเวลา Good Morning ของผมจะเป็น Good Night ของเขา ทุกครั้งที่นอนเนี่ยก็คือ ถ้าใครนอนก่อนหรือว่าใครที่แบบไม่ได้เจอผมจะส่งไลน์ไปทิ้งไว้ตลอด ผมตื่นมาผมก็เจอไบรท์ส่งไลน์ทิ้งไว้ว่าอ่าทำงานอยู่นะเป็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง Good Morning ไบรท์ตื่นมาบางทีผมไปงานเช้าผมนอนก่อน ผมก็จะเขียนตลอดทุกคืน ไม่มีคืนไหนที่ตื่นมาแล้วไม่มีไลน์ของไบรท์ส่ง หรือว่าไบรท์ไม่มีวันไหนที่ตื่นมาแล้วไม่มีไลน์ของผมส่ง มันเป็นเรื่องที่เราทำกันทุกวันครับผมอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ การที่เราทำให้เหมือนเดิมทำให้เหมือนกับครั้งแรกที่เราเจอกันทุกครั้งเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เราไม่เคยตกมันทำให้เหมือนเดิมทุกครั้งครับผมมีแต่เยอะขึ้นครับ
คุณไบรท์ล่ะคะ
คือแต่มันไม่ได้หมายความว่าตลอด เก้า ปีของเราไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยโอ้ดูรักกันดีตลอด
อ่าฮะ อืม
ไบร์ทว่าทุกคู่อะค่ะ มันก็จะต้องมีเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องกลางๆ แล้วก็อาจจะมีเรื่องใหญ่ๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเกิดเราย้อนนึกไปถึงวันแรกอะ เพราะอย่างไบร์ทเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดมีเรื่องไบร์ทแอบงอนเขาอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่เห็นหน้าเขาปุ๊บเนี่ย แล้วเขายิ้มให้เนี่ย หายเลยนะคะ
หายเลยเหรอคะ
จริงไบร์ทว่าหนู
ทำไมเราหายงอนง่ายจังเลยคะ
หนูหนูอาจจะลองใช้เทคนิคได้คือ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะ
หาย หายนี่คือหายไปเลยหายหายไปเลย
ไม่ไม่หรือดังนั้นถ้าเกิดอยากจะโกรธนานๆน่ะต้องไม่มองหน้า
พอเราเห็น
ต้องอยากให้เขาจับมือ
พอคุณไบร์ทเห็นหน้าปุ๊บใจอ่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ฉะนั้น
ต้องอยากให้เขาจับมืออยากให้เขามองหน้า
ฉะนั้นเคล็ดลับเวลาง้อก็คือพอโกรธทุบนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศนี้หรือว่าอยู่ที่ไหนต้องรีบไปแล้วก็ไปมองตาให้ได้ครับ
อือหือ
จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนคนรักกันถ้าเกิดคุณทะเลาะกันถ้าเกิดคุณยิ่งยิ่งคุณไม่พูดกันมันยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งคุณไม่เจอกันแล้วบอกอ่ะห่างๆไปคิดก่อนไปคิด
ห่างกันสักพัก
สำหรับผมผมว่าไม่ work เพราะยิ่งคิดต่างคนยิ่งคิดต่างคนยิ่งห่างกันไปใหญ่คุณต้องรีบไปเจอเลยแล้วคุณมองหน้าเขามองตาเขาอะถ้าคุณรักกันอยู่คือถ้าเกิดคนเราปักธงไว้ว่าเราจะไปถึงจุดนี้ด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องที่มันผ่านมามาตรงกลางมันเป็นเรื่องเล็กหมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะจบมาที่เดิมว่าเรามองไปข้างหน้าตรงนี้ด้วยกันถูกไหมครับเรื่องทะเลาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมันจะกลายเป็นเรื่องไม่ใหญ่เลยฉะนั้นเคล็ดลับของผมก็คือรีบไปง้อเลยตั้งแต่แรกรีบไปมองหน้าก่อนไปอ้อนก่อนตั้งแต่แรกครับอย่าอย่าปล่อยให้นานอย่าปล่อยให้มันห่างกันเรื่อยๆครับ
เพราะหลายๆคู่ใช่ไหมคะพอห่างสักพักห่าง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 ไปเลยที่นี่ห่างไปจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับเริ่มคิดห่างกันไปคิดดูก่อนนะไปคิดดูก่อนไม่ได้ถ้าไปคิดดูก่อนเดี๋ยวจะยิ่งต่างคนก็มีเหตุผลตัวเองแล้วยิ่งพาไปใหญ่เลยคราวนี้ยิ่งไม่กลับครับ
อ่าละค่ะเราได้เคล็ดลับไปแล้วซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราเราทำกันอยู่แล้วแหละค่ะแต่บางทีอาจจะหลงลืมจนเราแบบเฮ้ยเราทำงานยุ่งๆจนลืมดูแลไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะหลายๆคู่ที่มีปัญหาก็มักจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
สติกเกอร์ก็ช่วยได้นะคะ
ได้ไหมคะแบบรีบๆส่งสติ๊กเกอร์ไปก่อน
อย่างเช่นส่งสติกเกอร์กอดอะสติกเกอร์รูปกอดอะค่ะ
อ่า
อย่างช่วงเนี้ยที่คุณแม่ไบร์ทไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเห็นสติกเกอร์รูปกอดมา หรือสติกเกอร์ เดี๋ยวนี้สติกเกอร์มันมีน่ารักน่ารักเยอะ
ค่ะ
สติกเกอร์ที่เขาส่งมารูปจับมือหรือรูปส่งหัวใจมาให้แค่เนี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเออเรายังมีเขาอยู่นะ มีอีกคนหนึ่งที่ที่คอยให้กำลังใจเรา อย่างเนี้ยค่ะ มันก็ช่วยได้ช่วยได้มากค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะกำลังใจหรือความรักจริงๆไม่ไม่ได้หายากเลยอยู่ใกล้ๆเรานะคะหันไปมองคนข้างๆเนี่ยแหละเขาอยู่แล้วก็ support เราอยู่ตลอดเลยนะคะอ่ะทีนี้มาถามเรื่องผลิตภัณฑ์กันบ้างดีกว่าเพราะว่าเป็น brand ambassador กันแล้วก็ต้องลองใช้แล้วแน่นอนอยากถามความรู้สึกเลยตอนครั้งแรกเป็นยยังไงคะพอใช้ครั้งแรก
ค่ะ เมื่อครู่คุยเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์ใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเรื่องสุขภาพในช่องปากบ้าง
ค่ะ อ่า
คืออย่างที่บอกไว้เป็นแฟนเดนทิสเต้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพอเดนทิสเต้ออกผลิตภัณฑ์ยาสีฟันแห้งตัวนี้ออกมาเอ่อ
ค่ะ
Max Fluoride ด้วยแน่นอนค่ะอยากลองอ่าคือปกติเนี่ยในการทำงานของไบร์ทเนี่ยไบร์ทต้องบอกอย่างนี้ก่อนเวลาไบร์ทอ่านข่าวเนี่ยถ้าสมมุติว่าไบร์ทเพิ่งทานอาหารมา
ใช่ค่ะ
หรือว่าแค่ง่ายๆเลยกล้วยหนึ่งลูก หรือว่าเรียกอะไรน้ำเต้าหู้
อ่าค่ะ
นมถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอ่านอาจจะรู้สึกฝืด
ปากมันจะอารมณ์เหมือนหนืดๆฝืดๆนิดนึง
ไม่ flow ไม่ flow ใช่ใช่แต่เอายาสีฟันแห้งมาใช้เนี่ยค่ะ คือมันที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแปรงกับน้ำไม่จำเป็นว่าคุณต้องไปทำในห้องน้ำที่โต๊ะไปนั่งอ่านข่าวอะค่ะ พกไว้ข้างๆใช่ไหมคะ เอาก่อนเข้ารายการขึ้นมาใช้ได้เลย มันจะรู้สึกสดชื่น เย็นสบาย แล้วอีกสัมผัสหนึ่งที่จะรู้สึกได้ ซึ่งเดี๋ยวทุกๆท่านคงจะได้ลองนะคะ ก็คือลองเอาลิ้นน่ะกวาดไปที่ฟัน
นี่พอพูดแล้วเหมือนทำตามอยู่เลยนะเนี่ย
จะรู้สึกสากถ้ายังไม่ได้ใช้
อ่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เนี่ยค่ะ มันจะลื่นปลื้ดเลย นี่ก่อนขึ้นเวทีไบร์ทใช้มาแล้วไบร์ทจะรู้สึกว่าเนี่ยไบร์ทจะพูดได้แบบ flow เสียงไบร์ทจะแบบมันจะพุ่งไบร์ทรู้สึกอย่างนั้นนะ
อ่ามันเป็นเทคนิค
ดังนั้นความรู้สึกคือสดชื่นสะอาด
อืม
ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย perception ของเราเดิมเนี่ยแปรงสีฟันกับยาสีฟันต้องทำในห้องน้ำเราต้องมีน้ำเราต้องมีฟอง
เราต้องบ้วนปากอะไรแบบนี้นะอืม
อืมมันเป็นแค่เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับภาพจำของเราที่มีมาต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วการแปรงฟันแห้งเนี่ยค่ะฟลูออไรด์จะอยู่กับฟันเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบไปบ้วนออกไปบ้วนน้ำหรือดื่มน้ำตาม ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งมันจะเคลือบอยู่ที่ฟัน อืม
อืมนะคะ
ดังนั้นไบร์ทยิ่งชอบเลย สัมผัสนี่อยากให้ลองค่ะไบร์ทว่าทุกคนชอบใช่ค่ะ
ปลื้มเลยนะคะ ค่ะ คุณโตบ้างนะคะพอลองตอนใช้ครั้งแรกเลย
ครับผม วันแรกที่มาอยากจะบอกวันแรกที่มาประชุมกับดรนะครับดรหยิบขึ้นมาให้บอกว่านี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะให้โตไบรท์มาช่วยเป็น brand ambassador ให้หน่อยครับผมก็ถามว่าคืออะไรครับดรบอกว่าเป็นแปรงสีฟันแห้ง
ยายาสีฟัน
ไม่ใช่พูดผิดขอโทษครับแปรงสีฟันมันแห้งอยู่แล้วโทษทีครับแปรงสีฟันแปรงสีฟันครับผม
น่ารัก
ยาค่ะ
เป็นมุกเป็นยาสีฟันแห้ง
ค่ะ
ก็คือผมผมผมอยากบอกวันนั้นเนี่ยผมได้เอาขึ้นมาลองเลยเพราะว่าผมอะชอบเวลาก่อนขึ้นเวทีหรือว่าเวลาก่อนถ่ายรายการมันไม่มีเวลาแล้วบางทีมันอยู่หลังเวทีมันต้องขึ้นแล้วจะเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆแบบคุณสามารถแปรงได้ตรงนั้นเลยแล้วข้อดีคือบางทีเราใช้สเปรย์พ่นปากบางทีบางครั้งพอปุ๊บเราจะร้องเพลงเสียงมันจะเปลี่ยนเพราะมันจะมีแอลกอฮอล์อยู่นิดๆมันจะทำให้เสียงมันจะแบบเสียงมันจะปลิ้นๆเวลาขึ้นฉะนั้นเนี่ยพอเจอนี้ขึ้นไปอันนี้จะคนละเรื่องเลยอันนี้จะแบบรู้สึกสะอาดแล้วเหมือนรู้สึกเคลือบอยู่ตลอดที่สำคัญเลยคือเขาใช้คำว่า
จะเย็นเย็นคอ
spit don't rinse ก็ก็คือพูดง่ายคือคุณสามารถแค่บ้วนออกอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องบ้วนน้ำเลยแค่บ้วนออกอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นไปทำอย่างอื่นทุกอย่างได้ปกติเลยสำหรับผมแล้วมันเป็นสิ่งที่
ไม่ต้องเอาน้ำมาล้าง
มหัศจรรย์มากเพราะว่าพกติดตัวแล้วก็เล็กๆครับมันไปไหนพกติดตัวไปด้วย
ใช่ คือ คือไบร์ทว่าวิธีคิดอ่ะดีมากนะคะ เพราะว่ามันคือที่ไหนก็ได้และเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วฟลูออไรด์มันช่วยเคลือบฟัน ฟันเราก็จะไม่ผุ บางทีเราอาจจะกินจุกจิกตอนกลางคืนใช่ไหมคะ อยู่บนเตียง แล้วเรา
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วเราก็อาจจะแบบ โอ๊ย ขี้เกียจไปแปรงฟันละ นอนเลยดีกว่า
อ่า
อันเนี้ยบนเตียงนั่นแหละค่ะ ทำได้เลย หรือแม้กระทั่งอยู่บนรถ
อ่าใช่ค่ะ
รถติดใช่ไหมคะ เราหยิบขนมนู่นนี่กิน อ่า กินเสร็จละ หยิบขึ้นมา แล้วจริงๆอ่ะ ถ้าไม่มีแปรงอ่ะ นิ้วก็ยังช่วยได้เลยนะ
นิ้วเลยนะเหมือนเหมือน
ใช่ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
อือหือ
ใช้แอลกอฮอล์ แล้วก็ เพราะวันนั้นที่เราลองกับด็อกเตอร์ค่ะครั้งแรกอ่ะ
นี่คือนิ้วเลย
ใช้นิ้วใช่ไหมคะ
ใช้นิ้ว ใช่ค่ะ
เพราะดรบอกว่าเหมือนเหมือนเราเอาฟลูออไรด์เหมือนเหมือนเคลือบไปประมาณหนึ่งนะคะไปประมาณหนึ่งเคลือบบนฟัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เราแบบนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วเอาจริงๆนะคะ วันนั้นที่ไบร์ทได้ตัวอย่างจากด็อกเตอร์ไป คุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไบร์ทเอาไปใช้กับคุณแม่
อืม
คือคุณแม่ติดเตียงอยู่คือไม่สามารถจะลุกเดินได้
ค่ะ
ไบร์ทก็เล่าให้แม่ฟังว่าไบร์ทเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันเดนทิสเต้ เป็นยาสีฟันแห้ง ไบร์ทก็สวมถุงมือ แล้วไบร์ทก็ใช้นิ้วอะค่ะ บีบ แล้วก็เช็ดที่ฟันแม่ แล้วถามเขาว่ารู้สึกยังไง มันเย็นๆสดชื่นใช่ไหม เขาพยักหน้า คือสำหรับผู้ป่วยติดเตียง อันนี้ก็แนะนำมันเหมาะ เนื่องจากว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เด็กเล็กๆก็จะสามารถใช้ได้ แล้วจริงๆอ่ะ ฟังจากแนวคิดท่านด็อกเตอร์ ไบร์ทมองไกลไปจนถึงถิ่นทุรกันดารที่เขาไม่มีน้ำใช้ด้วยซ้ำไป
ที่น้ำคือค่ะเป็นสิ่งมีค่าหายาก
ใช่ ใช่ เด็กๆ
อืม
ฟันผุกันเยอะมากแม้กระทั่งผู้ใหญ่เอง
ถูกต้อง
ตามต่างจังหวัดอะค่ะ
ค่ะ
พอมีตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ มันเหมือนจะเป็นตัวช่วยของเขาอะ เป็นตัวช่วยสำหรับคนไทยอะ ที่จะลดเรื่องของฟันผุอะ สุขภาพฟันมันจะดีขึ้น
แล้วมันก็ลิงก์ด้วยว่าดรเองก็มีแคมเปญหนึ่งล้านหลอดนะคะเพราะฉะนั้นไม่แน่อย่างที่ดรบอกสองล้านสามล้านสี่ล้านก็อาจจะตามมาในอนาคตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฟังทั้งสองท่านทั้งพี่โตพี่ไบรท์พูดมันมาขนาดนี้แล้วค่ะพี่พี่คะลองเลยไหมคะ
ลอง
เพราะว่า
ลองเลยครับ
เลยค่ะ
เขาได้รับไปแล้วค่ะมาถึงที่เก้าอี้มีวางอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวดรไวมากค่ะดรล้วงกระเป๋าหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ นี่
ลองได้เลยค่ะ
เราจะมาแปรงฟันแห้งกันค่ะ
และไบรท์กับโตจะลองไปพร้อมกันด้วย
ใช่
พี่โตพี่ไบร์ทด้วยนะคะโอเค
ครับผม
ค่ะ
คือ
คือยิ่งบ่อยยิ่งดี
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเลยค่ะหยิบกันขึ้นมาหรือยังคะมีหรือยังเอ่ย
คือ
ถ้าพี่ๆมีแน่นอน
นี่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ใส่ชุดสูทเต็มขนาดนี้แล้วก็ยืนแปรงฟันไปด้วยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะฮะ
เดี๋ยวพี่โตพี่ไบรท์แปรงไปพร้อมพวกเราด้วยนี่จะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกไม่เคยมีเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนนะคะไม่เคยมีค่ะที่จะมาแปรงฟัน